ข้าวร้านเดิมไม่อร่อยก็เปลี่ยนร้านก็แค่นั้นเองร้านเก่ามันก็จบไปแล้วมึงจะไปแก้ไขอะไรได้
เฮ้ยเอ้ ย เห็นไหมจันเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ด่าเลยเห็นไหม เดี๋ยวดื้อนะอาจารย์เบียร์จะดุเลย
สอนเหมือนด่าพูดดีๆไม่เป็นเหรอมึงอยากฟังดีๆมึงก็ออกไปฟังช่องอื่นช่องนี้เขาพูดแบบนี้
เฮ้ย อาจารย์เบียร์ดูเลย
มึงไม่ชอบก็ออกไปฟังข้างนอกไม่ต้องมาฟังที่นี่
ไม่ดื้อนะอาจารย์เบียร์ดูนะลูก
เออ ย้ายตัวมึงออกไปไม่ใช่มึงจะมาสั่งให้กูออก
เอ้ย
ไม่ใช่จะมาสั่งให้กูเปลี่ยน
เห็นไหมอาจารย์เบียร์ดู
ไม่อยากฟังก็ออกไปสิกูอยากจะพูดกับกูอย่างนี้มึงมาสั่งกูทำไม
เออไปกวนอาจารย์เบียร์ชมน้ำนะเอ้ย
ปัญหาเยอะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้จะจริงจ้าจะจริงจ้าเริ่มดื้อแล้ว
ซินแสบอกว่าถ้ามีเสาไฟหน้าบ้านต้องธูปหนึ่งดอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
มึงเอาธูปนะปักหน้าซินแสซะ
ย ชาโคดื้อแล้วชาโคดื้ออาจารย์เบียร์ดูแล้ว
จบ อืมจุดธูปดอกนึงอ่ะ
อาจารย์เบียร์มาดูชาโคเลยมาเร็วเลยมาดูเลย
จิ้มหน้าซินแส จิ้มปากมันก็จะได้เลิกพูดสักทีรำคาญ
ดื้อ ดื้อแล้วดื้อแล้วเห็นไหมอาจารย์เบียร์รำคาญชาโคแล้ว
พูดบ่อยแล้วเรื่องเสาไฟเนี่ยกูขี้เกียจจะตอบละ